เราจะมาพามาเที่ยวทะเล ทะเลชื่ออะไรนะตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ ที่เนี่ย โอพีบังกะโล มาพาพาแม่แม่มาคลายเส้นค่ะ เส้นยึด
ตำรวจถ่ายรูปให้แม่แม่บัญชีด้วย
จ้ะ เอาอย่าง
ให้ลูกสาวดูให้ลูกสาวมีความภาคภูมิใจ
เออ
ให้ลูกสาวแม่มีความภาคภูมิใจที่แม่มา
เออ อาจารย์
แม่มีความสุขมีความสุข
แม่ฟัง อ่ะพูดมาเลยแม่หนูอัดคลิปวิดีโออยู่
เหรอ
อ่ะ เนี่ยไม่ต้องบอกแล้วล่ะเนี่ยเนี่ยแม่แม่ภูมิใจมากเลยแม่ภูมิใจเนี่ยแม่มีความสุขมาก
เห็นขาแม่อ้อยไหม เห็นขาแม่อ้อยไหม
เห็นขาหมูค่ะ
เห็นยังไหม
ความภาคภูมิใจลูกๆ แม่ได้มีความสุข happy happy เดี๋ยวดูแต่ละแม่ แม่ไรอันผ่อนคลายค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเต้นหน้าเวทีได้ค่ะว่า นี่แม่แม่พามา อ่านอน แม่แม่เหมาหมดเลยค่ะเนี่ย ไอ้นี่แม่แม่อะไรนะแม่อ้อย แม่อ้อยอะไร ขอใจแลกเบอร์โทรป่ะปีรอบนี้จะขออะไรคะเพลง
โอ้ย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 
ขอขอผ่อนคลายค่ะ
เขาไม่ให้ขอนะ
อันนี้แม่อ้อย
ไม่อ้อยเขาเขาไม่ให้ขอเพลงชิงช้าสวรรค์เขาไม่ให้ขอเพลง
แม่ เออรู้รู้ รู้แล้ว ขอให้แค่เพลงไรอันอย่างเดียว
เออเขาให้เพลงแรกอย่างเดียวเขาให้ขอเฉพาะงานวัด
จ้า งานวัดเขาก็ห้ามห้ามแล้วนะได้ข่าว <laughs> แม่อ้อย
เหรอ
แม่อ้อยมือหนึ่งมือลั่น
ต่อไปแม่บรรเย็นไม่ขอสักเพลงหรอก
แม่บานเย็นเนี่ยแม่บานเย็นก็ผ่อนคลาย happy มาก
ไม่ขอสักเพลงหรอกขี้เกียจ
ขอสักเพลง อืม แม่ก็ไม่ขอ
ได้ยินไหม
อะไรนะ
แม่อ้อยขอเพลงได้แม่อ้อยมีแต่ตูเยอะ
อืม มีศัตรูเยอะ หมดตัวอีก ขอไม่ได้ขอฟรีนะ ขอเสียตังค์ ส่วนนี้แม่วงเดือน
ค่ะ
แม่วงเดือนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เนี่ย มาผ่อนคลายค่ะ เขามาที่ที่นี่โดยเฉพาะก็คือมานวดนะคะ ไม่ได้มาอะไร มานอนนวดลมทะเลทะเลสวยมาก นี่มือโปรมือโปร
โปค่ะมือโป
มือโปรนอนค่ะ
ตอนนี้มีความสุขมากค่ะ
มีความสุขมาก happy ending
happy ending คือคิดว่าถ้ามาที่นี่ต้องมานอนนวด
อืม
แล้วก็จิบลมชมวิวที่หาดทะเล
ใช่ จุดประสงค์ที่มาเกาะสมุยนี่คือเพื่อมานวดที่นี่โดยเฉพาะเลยนะคะ
คือบรรยากาศตรงนี้มันดีค่ะ
อืม
ลมมันเย็น
เกาะ
ลองหันไปดูด้านโน้นเนี่ย
หนู
มันมีกิจกรรมทางน้ำเยอะ
อืมต้องมานะ
มีพายเรือด้วยนะคะ มี ซัพบอร์ด
ไหนไหน ไลอันอยู่ไหน
แม่ฝรั่งก็ ซัพบอร์ดไหม
ฮะเห็นแล้ว
ก็นั่นน่ะคราวที่แล้วเราก็มาเล่นอย่างนั้นแหละ ยืนอยู่บนเรืออย่างนั้นแหละแล้วก็พาย
โดโดโด
เนี่ยเรายังมีคลิปอยู่
โดมีคนพาย ไหนไหนไลอันอยู่ไหนเอามาได้พาไลอันไปเที่ยวทะเลหน่อย
นี่แหละ
อยู่ไหน
เนี่ยเช่าเรือร้อยเลยแล้วพายเดี๋ยวเราไปพายไหม
เอามามานี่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 อ่ะ
เอา ไหน
พัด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  อะไรเอามา
เอาไลอันนะ
นี่คนไหนพัดไรอันไหนจะพัดไปเลย
อ๋อแม่บ้านโอ้ ย
พัดไรอันสิ
แม่ไลอันแม่พามาแล้วนะแม่บานเย็นนะ แต่ของแม่พกติดตัวตลอดเวลาอยู่ที่กระเป๋า
รักไรอันน่ะ
นักไลอันเนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่พกไปไหนก็พกตลอดเลย แดดเปรี้ยงเลยค่ะ แม่ค่ะ เขามีเรือ อาบแดดไม่อยากอาบแดด อาบแดด มีเรือ มีฝรั่งโอพีบังกะโล แต่ตอนนี้ร้อน สู้แดดไม่ไหว สวยมาก แม่แม่ก็มาผ่อนคลาย ไม่แพงค่ะ ชั่วโมงละสามร้อยเอง น่ะมีแต่ฝรั่ง เป็นเกาะฝรั่งนะไม่ใช่เกาะ โอพิงกับบังกะโล สวยมาก พจมานพาทัวร์ลำดวนพาทัวร์ มากับไรอัน ไรอันอยู่ไหนลำดวนอยู่นั่น หรือว่าลำดวนอยู่ไหนไรอันอยู่นั่น พรุ่งนี้จะไปดูคอนเสิร์ตกันที่ เกาะสมุย เอ้ยไม่ใช่สิ พรุ่งนี้จะพาไรอันไปดูคอนเสิร์ตที่อะไรนะบิ๊กซี ฮะ
รอมาได้อันตัวปลอม
นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอตัวจริงวันนี้เจอตัวปลอมไปก่อนนะคะ เนี่ย ไรอัน
กับพากันมาเบิ่งได้อันที่มาหนูเนี่ย
รู้จักไรอันเปล่า
มักไล่อัน
รู้จักไรอันปะคะ
อันแล้วก็มานอนคออยู่
แห่งชาติ
ในถ้าถ้าไม่ได้ไรอันไม่ได้มาเที่ยวนะคะ เนี่ย ใช่ตามมาดูไรอันที่อะไรนะ ที่ปุ๊
ไอ้อันร้องเพลงนี่ถ้าสัตว์มา
ใช่หก
มาล่างพอกับแม่กับแม่เนี่ยเบิ้ง
เบิงเบิง
หอดถึงเวลามาเราจะเปิดโทรทัศน์หาโลด
ใช่หก
ตอน
เปิด
จ้า
มักไล่แม่ไล่อัน แม่ไล่อันบ่
โอ้ยายยายไม่มาแล้วคะ
ค่ะของยายค่ะ
โอ้ระวัง
เดี๋ยวรู้สึกมันหอดอีก
รู้จักอะไรอันปะคะ
มัดอร่อยนะคะ ยายเขาทำขายเป็นสิบปีแล้ว
แม่ อืม
แซ่บ
มัดละยี่สิบบาทค่ะ
ต้มแซ่บๆมากเก็ดมันดี
ลองดูหน้าตาหน่อย อร่อย
อร่อยค่ะ
ได้ดีป่ะป้าน่ะไหม
ขายได้เทนทันวันนี้ไม่ขึ้นเทนทันเลย
อืม
ชายหาดไม่ได้มา
แม่
มัดเท่าไหร่กันน่ะ
คุณยายทำไมไม่เห็นลงมาล่ะ
มัดละยี่สิบค่ะ
ไม่ดูหน้าแน่นเหรอถ้าต้มนานอย่างเงี้ย
มัดละยี่สิบ เก่งนวดแป้งทำไมเป็นสีอย่างเงี้ย
คุณยายอยู่บ้าน
ต้มนานต้มนาน
ต้มนานเหรอ
ใช่
ค่ะ
เขาไม่ได้นึ่ง
มันมันจะเหนียวหนึบ
หนึ่งสองชั่วโมงครึ่ง
หัวต้าน
เนี่ย
อ่าอ่า
รับประกันความอร่อย
ครบคนไหมคนละกี่
คนละกีบก็พอคิดมากเบาหวาน
เออเออ
รู้จักไรอันไหมคะ รู้จักปะคะ กี่กี่สมัยคะเนี่ย
อ๋อจะเข้าซื้อเนาะ
จ้ะสองร้อยสมัย นี่ตามมาโดยเฉพาะ อืมเพราะไรอันนะคะ ถ้าไม่ได้ไรอันไม่ได้มาเที่ยวที่นี่ใช่ค่ะ
แม่
แซ่บ
พี่ลี
อันนี้วางตรงนี้ได้นะคะ
ส่งนี่ยัง
ขอบคุณนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
ซื้อแม่ยักมัดได้ละ
มาจากกรุงเทพ
เที่ยวให้แม่ยักมัดนะข้าวต้ม
อันนี้ก็มาจากกรุงเทพค่ะ เดี๋ยวก็กลับเหมือนกัน
อ้าว
นี่มาช่วยขายยายแม่ที่นี่ค่ะ
อ๋อเหรออ๋อ
บ้านอยู่นี่
มาช่วยขายยา
อ๋อข้าวต้มมัด
ไม่มีค่ะ มีข้าวต้มมัดอย่างเดียวค่ะ
อ่า
แม่ขายมาเป็นสิบปีแล้ว
อ๋อนี่ข้าวต้มมัด
ค่ะ ข้าวต้มมัดค่ะ
ยายเดินไม่ได้เหรอ
ยายเดินได้ค่ะ ยังแข็งแรงอยู่แข็ง
มัดเท่าไหร่เหรอ
มัดละยี่สิบ
ไม่อยากให้แกขับรถ มายี่สิบค่ะ
เอามัดหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ใหม่หมดแล้วก็หมด
อันนี้ของน้องเขาสองมัดทานหน่อย
นี่ข้าวต้มมัด
ใครเอ่ย
ค่ะต้นของน้องขอบคุณค่ะ
เนี่ยดูข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดถ้าอย่างเงี้ยนาน
ค่ะมีถั่วดำด้วยค่ะ ไม่อยู่ในนี้หมดเลยค่ะ ค่ะเอากี่มัดคะ
อะไรนะ มัดหนึ่งค่ะ นี่ค่ะกำลังจะจ่ายเงินค่ะ
โอเคค่ะ
วันนี้มีข้าวต้มมัดนะแต่ไรอันคงไม่ได้กินแล้วล่ะ
ค่ะ
<laughs> ข้าวต้มมัดเกาะสมุย
ใช่ใช่เนี่ยของเกาะสมุยอร่อยนะยายขายมาสิบกว่าปีแล้ว
อ่าสิบกว่าปี
สิบกว่าปีแล้วค่ะ
จ้าจ้าจ้า
พออีวันนี้มาพออีวันนี้มาขออัน
แล้วเอาไปแช่ตู้เย็นไหม
บัวถอนที่บอก
เอาเอาแช่ตู้เย็นได้
วีละ
ยายไปตรงเปเยอะ
เก็บไว้ได้สามวันนะคะ
ด่วน
เอาไปให้ไรอันน่ะเหรอ
เออ
โอ้
เก็บไปได้สามวันนะคะ
ไม่ต้องหรอกมันจะเสีย
ไม่โอเคดีกว่า
ไม่โอเค
เพราะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ต้องไปแต่เช้ามืดเนี่ยค่ะ
นะ เอาของน้องเขา
เออเออไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นภาระอีก <laughs> ไออันก็ไม่กินหรอก แม่แม่อิ่มดูแล้วอะที่ของฝั่งเนี้ย
เอาไปเก็บได้นะนี่ยังส่งจากสมุยไปกรุงเทพเลย
ไรอันให้ตังค์ก็พอ อะไรนะ ซื้อมา ซื้อก็มี
ไม่เอาหรอคะ
ไม่เอาละ
มีใครเอาอีกไหมคะ
เนี่ยข้าวต้มมัดน่ากินนะน่ากินมากเลย ขายมายี่สิบกว่าปี
อร่อยค่ะ
ไหนชูหน่อยดิ นี่ข้าวต้มมัดแม่
ชูให้เลย อร่อยค่ะ ขายมาสิบกว่าปีแล้ว
สิบข้าวต้มมัดสิบกว่าปีนะคะ ของคุณยาย
ค่ะ
คุณยายอายุเท่าไหร่คะ
ย่าอายุแปดสิบสี่แล้วค่ะ
แปดสิบโอ้ยังแข็งแรงข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดแปดสิบปี
ค่ะ ค่ะ อันนี้เคี่ยวเป็นน้ำกะทิแบบแตกมันนะรับรองเลยไม่บูดสามวันค่ะ
โอ้ย อืม อืม
รับประกันเลยสามวันน่ะ ใส่ตู้เย็นยิ่งอร่อย
คนคนทำคนทำ
อ๋อ นึกว่าคนนี้แปดสิบสี่
มันไม่ถึง
รับประกันขึ้นราใช่ไหมคะคุณป้า
ค่ะ ค่ะ
รับประกันว่าจะต้องขึ้นราใช่ไหม
ไม่ค่ะสามสามวันนี้รับประกันเลย ยังอร่อยอยู่เหมือนเดิม ไม่เชื่ออีกแล้วเห็นไหม
ถ้าต้มนานน่าจะไว้อยู่ได้นานมันฆ่าเชื้อ
ค่ะ
ขายบ่อยขาประจำ
ขาประจำเนี่ยขาประจำเขาไม่ค่อยได้ทานเพราะช่วงนี้แม่ไม่ค่อยมาไง
อืม อืม
ส่วนมากทำส่งเขานิดหน่อยไม่เยอะ
โอเค แต่ตอนนี้นี่แม่แม่แม่ไรอันนะคะกำลังเคลิ้มอ่ะ อยู่ในภวังค์หมดแล้ว แม่แม่ไรอันหลับสบายพรุ่งพรุ่งนี้เตรียมเตรียมไปเต้นนะคะ เพลงอะไรดีหน้าพรุ่งนี้ ไรอันน่าจะห้าเพลงพรุ่งนี้
แต่ถ้าขายเบียร์จะ
แค่นี้ก่อนนะคะ